สวัสดีค่ะ <coughs> เคสนี้นะคะ ก็คือทุกคนมักจะเข้าใจผิดเนาะว่าไอตัวของ GF อ่ะมันไอตัวใหม่เนี่ยที่เขาให้ทดสอบระบบเนี่ย มันเป็นการแค่ทดสอบระบบ แต่เขายังไม่ได้ปิดใช้ตัวเก่า เพื่อใช้ตัวใหม่นะคะ ดังนั้นเราจะต้องวางเบิกกับตัว ที่เป็น IE ก่อนเนาะอันดับแรกนะคะ อันนี้เป็น case study <coughs> อันนี้เป็นเครื่องของน้องเขา <coughs> รู้สึกเขาจะมี Microsoft Edge นะคะ กรณีที่มี Microsoft Edge แล้วว่าเราจะต้อง เอาใหม่นะ อันดับแรกในขณะที่พี่ติดตั้ง ในขณะที่เราติดตั้งโปรแกรมเนี่ยห้ามเสียบ token key นะคะ เช็คให้เช็คสอบก่อนก็คือมาตรงปุ่มสามเหลี่ยม แล้วก็ตัวเนี้ยเป็นตัวที่ เป็นสีจางๆเนี่ยแปลว่ายังไม่ได้ติดตั้งนะคะ เอ้ยยังไม่ได้เสียบโทเค็นนะคะ ก็ไม่ต้องเสียบ คราวนี้นะคะ ที่มี Microsoft Edge นะคะ มันจะขึ้นหน้าตาแบบนี้ใช่ไหมให้เราไปเอา Edge ออกก่อน นะคะ ให้เราไปเอา Edge ออก น้องเขาน่าจะลงนี้ไว้ พอเราเข้าที่ Edge นะคะ ให้มาที่ จุดสามจุด <coughs> แล้วก็มาที่การตั้งค่าไอตัวฟันเฟืองเห็นไหม การตั้งค่าหรือ อะไร setting อะไรสักอย่างเนี่ย จากนั้นมาที่เบราว์เซอร์ ในการเริ่มต้นคลิกที่เบราว์เซอร์นะคะ เห็นไหมเขาบอกว่าเข้าได้ตัวเนี้ย ถ้ามันขึ้นด้วยMicrosoft Edge ตัวเนี้ย ให้คลิกคำว่าไม่เคยหรือ never นะคะ แล้วตัวนี้มาคลิกที่อนุญาตหรือว่า อะไรก่อน แล้วก็ค่อยย้อนกลับขึ้นไปคลิกที่ตัวแรกนะคะ หรือค่าเริ่มต้น จากนั้นคลิกที่ restart ตัวนี้หนึ่งครั้ง มันก็จะปึ๊บไปอย่างเงี้ย เห็นไหมคะ แล้วเราก็ ตัวนี้นะคะ <coughs> ก็ปิดได้เลย จากนั้นก็คลิกขวา ถ้ามันติดตั้งอยู่ตรงนี้ก็คลิกขวา แล้วก็ถอนการติดตั้งไปซะ ถอนหมุดออกไป นะคะ จากนั้นมาที่ IE นะคะ นี่แหละพวกเราชอบสับสนตรงเนี้ย มันยังใช้บนระบบ Internet Explorer อยู่เหมือนเดิมนะคะ คลิกมาที่ IE นะคะ แล้วมาตั้งค่า เพราะว่าถ้าตราบใดที่เราให้ Edge เป็นอันดับแรกเนี่ย มันจะทับทันที เมื่อเราเข้า IE ปุ๊บ มันจะไปที่ Edge แล้วระบบ GF มันไม่รองรับกับ Edge นะคะ ดังนั้นคุณจะต้องเอา Edge ออก แล้วก็มาที่การตั้งค่า Setting หรือตัวเลือกอินเทอร์เน็ตนะคะ แล้วเราก็ลิงก์ของ GF นะคะ HTTPS นะคะ ย้ำอีกครั้งนะคะ https slash slash อย่าลืมตัว s นะ อันนี้เห็นไหมพี่ก๊อปให้ดู เวลาลิงก์นะคะ มันจะเป็นแบบนี้ นี่ <coughs> https://lg.gfmis.go.th นะคะ แบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็เอาไปวาง <coughs> ที่ตรงนี้ วาง หรือไปพิมพ์เอานะคะ จะก็เลือกตกลง ตกลงแล้วลองปิด เห็นไหมมันจะคอยถามเนี่ยว่าให้เราเข้าเอทหรือไม่ เราก็ไม่ต้องเลย ไม่ต้องเปิดการใช้งานนะคะ แล้วลองมาใหม่ คลิกที่ IE ใหม่ เห็นไหมถ้ามีแว่นขยายเนี่ยมาที่ IE เสร็จปุ๊บเนี่ยถ้าเจออย่างเงี้ยคลิกขวา แล้วเลือก คลิกขวา แล้วเลือกคำว่าปักหมุดแถบการใช้งานนะคะ ตัวนี้ก็ปิดกากบาทไป จากนั้นเนี่ยเครื่องนี้พี่ดูแล้วว่าน้องเขามีการลงเคยลงไว้แล้ว แต่เขาใช้งานไม่ได้นะคะ วิธีการเช็คสอบให้เรามาที่ Control Panel ถ้ามันมีตัวแว่นขยายอย่างเงี้ย ให้พิมพ์คำว่า Control C O N Control Panel หรือภาษาไทยก็คือแผงควบคุมนะคะ แล้วก็คลิกเข้าไปนะคะ ถ้าเราจะเอาไว้ที่ taskbar เราก็คลิกขวา คลิกขวาแล้วก็ปักหมุดนะคะ จากนั้นมาที่โปรแกรมและคุณลักษณะหรือ Program and Feature นะคะ เราก็มาถอนการติดตั้งก่อนที่เคยมีนะคะ เพราะว่าบางคนมัวแต่สับสนว่าใช้งานไม่ได้ใช้ตัวเก่าใช้ตัวใหม่ คือตัวใหม่กรมบัญชีกลางยังไม่เปิดให้ใช้นะคะ เขาแค่ทดลองระบบอย่างเดียว จากนั้นให้เรามาทำการถอน SafeNet ออกนะคะ SafeNet มีกี่ตัว ของใครมี3ของใครมี2ก็ถอนออกไปนะคะ ตอนนี้น้องเขาติดตั้งไว้2ตัว ก็ให้มาคลิก uninstall หรือว่าถอนการติดตั้งนะคะ คลิกคำว่าใช่ ย้ำอีกครั้งนะคะ ในขณะที่ติดตั้งโปรแกรมอย่าเสียบ token key นะคะ ไม่งั้นอาจจะทำให้ token key เสียได้นะคะ อาจจะดึงข้อมูลหรืออาจจะทำให้ token key ถูกลบนะคะ จากนั้นให้เช็คสอบอย่าได้เอา token key เสียบคาไว้ ก็ <coughs> บางเครื่องช้าบางเครื่องเร็วไม่เหมือนกันนะคะก็ต้องถอนจนกว่าจะเสร็จสิ้น ถ้ามันถามแบบนี้ก็โอเคนะคะ ก็ถอนการติดตั้งออกไป <coughs> พวกเราชอบสับสนเวลาพี่สอนพวกเราไม่ค่อยอ่าน คือพูดง่ายๆดูมันผ่าน ดูไม่ถึง3นาที ดูไม่ถึงดูต้นม้วนแล้วก็ไม่ดูให้จบ ไม่ฟังที่อธิบาย อุตส่าห์อธิบายให้ฟังแบบละเอียดยิบ แต่ก็มองผ่านๆ คือแบบลงทดสอบตัวใหม่แล้วปุ๊บยังไม่เข้าใจ เอ๊ะ ลงตัวใหม่แล้วตัวเก่าใช้ไม่ได้ มันคือมันอยู่ในตัวเดียวกันนี่แหละ เพียงแต่ว่าเราไม่ฟังที่อธิบายนะคะ ไม่ฟังจนจบ นะคะ พี่บอกแล้วว่าเวลาสอนนะคะ ให้เทน้ำออก มันจะได้ไม่เต็มแก้วเนาะ พี่จะได้ใส่เติมเข้าไปได้ เพราะถ้าเกิดเราทำตัวเป็นน้ำเต็มแก้วเมื่อไหร่อะ เติมเท่าไหร่ก็ล้นออก นะ โอเค เต็มเนี่ยหนึ่งตัวหายไป ถอนอีก มีกี่ตัวก็ถอนให้หมดนะ เห็นไหมคะ ย้ำนะคะ ยืนยันว่ายังวางเบิกกับระบบเดิมนะคะ และระบบใหม่ก็ไม่ทำให้ระบบเดิมเสียหายนะคะ คราวนี้เวลาติดตั้งระบบใหม่นะคะ ให้มาที่ Edge พวกเราชอบติดที่จะไป IE บางโปรแกรมมันไม่รองรับกับระบบ IE หรือเวลาพี่สอนหน้าตามจะไม่เหมือนกัน ดังนั้นพี่เข้าโคมทุกคนก็ต้องเข้าโคมตามนะคะ จากนั้นให้พิมพ์คำว่าคู่มือเพื่อเราจะไปเอาลิงก์ คู่มือติดตั้ง new นะคะ new GF จากนั้นให้มาบรรทัดที่2นะคะ เพื่อเราจะไปดาวน์โหลด พี่จะเอาลิงก์เฉยๆนะคะ ให้เราไปเอาลิงก์ก่อนที่เราจะระหว่างที่ดาวน์โหลดเนี่ยให้เราไปคลิกขวาที่ This PC หรือ This My Computer นะคะ เลือก Property นะคะ แล้วเราไปดูว่าเขามีกี่บิตนะคะ เลือก Property ตัวนี้หน้าตาแปลกๆ ไม่เป็นไร แล้วก็เข้าไปที่ ดับเบิลคลิกไปที่ตัวนี้ก่อนก็ได้ แล้วคลิกขวาตัวนี้ แล้วเลือกคุณสมบัติ เพื่อให้ดูว่ามันเป็นกี่บิตนะคะ ตัวนี้นะคะ ให้ดูตัวนี้ เห็นไหมระบบปฏิบัติการ 64 x 64 ก็คือ 64 บิต x 32 ก็คือ 32 บิตนะคะ ดูแค่นี้ พอดูเสร็จนะคะ ให้เรามาที่ตัวที่เราดาวน์โหลดตัวนี้ อาจจะช้าหน่อยคือเรื่องพูดง่ายๆว่าเราจะไปเอาลิงก์นะคะน้องก็น่าจะเคยดาวน์โหลดไว้แล้วไหมเดี๋ยวพี่ไปดู GF มันไม่ไปไม่มาเลยบ่าคู่มือติดตั้ง คู่มือติดตั้ง คู่มือติดตั้ง New GF ลองไปดูอันที่3โอเค ไปอันที่3นะคะ ตอนนี้มันขยับไปอันที่3แล้วนะ เราก็เลื่อนลงมา มันอยู่ประมาณหน้าที่นี่ เห็นไหม เห็นคำว่าดาวน์โหลดไหม อยู่ประมาณหน้าที่3ก็คลิกตรงนี้เข้าไป พอคลิกเข้าไปเลื่อนลงมาด้านล่าง 14 บิต พี่บอกแล้วนะคะ 60 เครื่องนี้เราเทสแล้วว่า 64 บิต ให้เราทำการดาวน์โหลดไฟล์ทั้ง2อัน โดยเอาเมาส์มาคลิกซ้าย1ครั้ง คลิกซ้าย1ครั้ง ถอยมันลงมากัน รอจนกว่ามันจะเสร็จนะ ย้ำนะคะ มันคือการโปรแกรมเดียวกันนี่แหละ สามารถวางเบิกตัวเก่าได้นะคะ ตัวไหนเสร็จก่อนก็ดับเบิลคลิกเข้าไปก่อน ดับเบิลคลิกเข้าไป มันขึ้นแบบนี้นะคะก็ดับเบิลคลิกเข้าไป ตัวนี้คือการติดตั้งโคมเพื่อให้ระบบสามารถทำงานได้ ตัวนี้จริงๆมันมีการติดตั้งไปแล้วล่ะแต่น้องน่าจะ ไม่เข้าใจอะไรบางอย่างหรืออาจจะดูคลิปไม่ครบนะคะ ก็เลยทำให้ใช้งานไม่ได้ อันนี้มันก็จะทำการลงระบบโคมเพื่อให้ระบบ เข้าใจว่าเรากำลังจะใช้โคมนะจากระบบใหม่ อันนี้เป็นการรองรับระบบใหม่ซึ่งกรมบัญชีกลางเขาแค่ทำการ test ยังไม่ได้เปิดให้ใช้นะคะ บางคนบอกว่าใช้ระบบใหม่พวกเราไม่ฟังไงพวกเราชอบไปฟังไอ้คนที่ ใหม่ใหม่คือใหม่คืออะไรไม่ได้ศึกษาให้ท่องแท้ว่าเขายังไม่ได้เปิดให้ใช้เขาแค่ test นะคะ พอขึ้นแบบนี้ก็ปิดกากบาทออกมา จากนั้นก็มาดูอีกตัวนึงตัวนี้ยังดาวน์โหลดไม่เสร็จก็คลิกใหม่ดาวน์โหลดใหม่อีกที รอจนกว่ามันจะครบอะ รอจนกว่ามันจะดาวน์โหลดครบเป็นวงกลมนะคะที่มันจะสามารถใช้งานได้ เครื่องบางคนเน็ตช้าเน็ตเร็วนะคะไม่เหมือนกันนะ ต้องลองดูนะคะ เห็นไหม อันนี้ก็ยกเลิกไปถ้าอันไหนที่เราไม่เอาแล้วก็ยกเลิกไป ลองดาวน์โหลดอีกที เป็นการกระตุ้นมันนะคะ เครื่องบางคนเร็วมันก็จะดาวน์โหลดเร็วนะเครื่องบางคนช้ามันก็จะดาวน์โหลดช้ามันอยู่ที่ระบบประมวลผลอยู่ IE ว่าเราของเราเครื่องเราเป็น IE อะไร Core i อะไรนะคะ ตัวนี้มันก็ช้าอีตัวนี้ทำท่าจะเสร็จแล้วเห็นไหม รอจนกว่าวงมันจะครบชนกันนะคะไม่งั้นโปรแกรมมันจะไม่สมบูรณ์ไม่สามารถใช้งานได้ ไม่รู้ว่าเน็ตน้องเขาช้าด้วยหรือเปล่า
โนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีเก๋ก่อน
ไม่เคยทัก อย่างเงี้ยต้องตีแล้วล่ะ
มั่วแล้วมั่วแล้ว
อย่างงี้ต้องตีแล้วไม่โอเค
มั่วแล้วมั่วแล้วเดินอ่ะ
ไม่สวัสดีใครต้องตีแล้วล่ะนักเรียนน่ะต้องบอกครูแล้วล่ะ
ต้องตีแล้วเด็กนักเรียนอะดื้อมากเลยอะ
ใช่ใช้แบบนี้ไม่ได้แล้ว
ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว
ฉีดวัคซีนพรุ่งนี้ก็กินกาแฟได้แล้วมั้ง
อุ้ย
วันนี้ก็กินได้แล้วป้า
วันนี้ก็กินได้
ตื่นเต้นไง
ตื่นเต้น
หัวใจเต้นแรง
แบบว่าอันนี้นิดนึง
ตอนแรกพวกน้าก็เป็นอย่างเงี้ยพอไปมาชิว
เข็มสองเมื่อไหร่เข็มสองเมื่อไหร่
เข็มสามยันชิว
อ๋อมันก็เว้นไม่นานเนาะ
อันนี้นะคะพี่จะไม่รอแล้วนะก็คือของใครที่ให้ติดตั้งก็ไปโหลดให้สมบูรณ์นะอันนี้พี่จะเอาไฟล์
ต้องเลย
ไปให้น้องก็เองแหละ
พูดด้วยแล้วดื้อ อันนี้ของพี่แรมอะค่ะฝากกับพี่นกเลยไหม หรือว่าพี่นกเก็บเอาไว้
อะไรของคุณเหรอ
จ้ะ
ไม่ให้แรง
เอาแรมลาเหรอ
ไม่ค่ะเหมือนกับไม่มาเขาฝากหนูไปส่งกองทุนด้วยอะ พี่เก๋เงินพี่ตุ้ยหนูโอนให้นะคะ
โอเคได้
อะไร หนูโอนเข้าไปในบัญชีให้
จ้าลูก ยังไม่ทันได้เช็คเลยเดี๋ยวต้องมานั่งไล่เช็คของใครส่งไหน
หนูเขียนโน้ตไว้ว่าของ
ได้
อะไรอะ
อันนั้น
เดี๋ยว
ไม่ใช่แตกสิ
นี่จะบอกว่าตัวเองต้องรู้
พี่จะยก copy
แม่จะทำงาน
น้องเขาน่าจะมีปัญหาการโหลดนะคะที่จะมาวางให้เองแหละ ถ้าใครที่อันนี้นะคะถ้าใครที่ดูตามคลิปนะคะไปโหลดให้ได้ นะคะ ตัวเองดูว่าระบบปฏิบัติการของตัวเองเป็น64บิตหรือ32บิตนะคะที่บอกแล้ว เราลงไปแล้วตัวโคม1อันนะคะมันจะใช้กับระบบใหม่ของระบบกรมบัญชีกลางนะคะที่เขาทดสอบระบบว่าผ่านหรือยังไม่ผ่านนะคะ ทุกหน่วยงานตอนนี้ หน่วยงานของรัฐนะคะจะต้องทำบัญชีภาครัฐแล้วก็กรมบัญชีกลางนะคะเป็นเจ้าภาพนะคะ ก็ใช้ระบบเบิกจ่ายตัวนี้ผ่าน GF New GF ไทยทั่วประเทศนะคะแต่ว่าตอนนี้ก็คือเขาเลื่อนยังไม่ได้อันนี้นะคะ พี่เอาตัวนี้มาวางเลยเนี่ยเมื่อเราดาวน์โหลดสำเร็จเราก็จะเจอแบบเนี้ย เราต้องติดตั้งให้ครบนะคะ เห็นไหมคะอันนี้นะคะดูนะตอนแรกเป็นการติดตั้งโคมเพื่อให้โคมยอมรับว่าเราจะทำการใช้ Token Key นะคะ ซึ่งเราติดตั้งไปแล้วนะคะอีกตัวนึงเห็นไหมทุกคนก็จะมองว่ายกเลิกอันเก่าไปและอันใหม่ใช้ไม่ได้แต่คุณเข้าใจผิดนะคะมันคือตัวนี้นะคะ ต้อง setting Chrome เพื่อให้เข้าใจระบบหนึ่งครั้งนะคะเห็นไหมคะแล้วก็ setting GF อันนี้ ถ้าเคยมีการติดตั้งแล้วก็ให้คลิก repair นะคะ ก็คือติดตั้งทับไปทีหนึ่งแล้วก็คลิกที่ repair นะคะ แล้วก็จะวิ่งทับอันนี้เสร็จแล้ว นี่คือกระบวนการ สุดท้ายของการติดตั้งนี่คือกระบวนการ GF ที่ทุกคนบอกว่าอันใหม่แล้วใช้อันเก่าไม่ได้ทุกคนเข้าใจผิดนะคะนี่คือคุณติดตั้งไม่ครบต่างหากนี่คือกระบวนการติดตั้ง GF ซึ่งมันสามารถเบิกตัวเก่าได้เบิกตัวใหม่ก็ได้เพียงแต่ว่าตัวใหม่ กรมบัญชีกลางยังไม่ได้เปิดให้ใช้งานแค่นั้นเอง พวกเราก็เข้าใจกันผิดตอบกันไปมั่วอีตัวหมด นะคะ
เท่าไหร่
ก็เข้าใจไขว้เขวกันไป ไอ้คนก็ทำไมตัวเก่าใช้ไม่ได้ผสมผสานกับไอ้ตัว ของตัวเองไม่มี Internet Explorer ตัวเองมีแต่ Chrome ก็เลยกลายเป็นว่าเข้าใจตามความเชื่อที่เขาบอกกันมานะ
มันเป็นแคบหมูแผ่นไม่ใช่หรอ
เนี่ยคือการลง GF เดี๋ยวจะพิสูจน์ให้ดูว่ามันสามารถใช้ตัวเก่าได้จริงๆนะคะที่ไม่ได้ มาหลอกพวกคุณนะคะว่ามันใช้ได้แต่เพียงแต่ว่าคุณดูคลิปกันไม่จบแล้วคุณก็เลย จินตนาการกันไปเห็นไหมตัว GF มาแล้วหนึ่งตัวนะคะ SafeNet มาแล้วหนึ่งตัว อันนี้พอเขาจะให้อย่างเงี้ยอย่าพึ่งนะคะแล้วก็ทำการทดสอบก่อน อันดับแรกเช็คโปรแกรมมาที่ Control Panel นะคะอันนี้พี่เอามาไว้ให้น้องเขาแล้วถ้าใครยังไม่มีก็พิมพ์คำว่า con นะคะ con con control เห็นไหมระบบมันฉลาดมันจะรู้ว่าแปลไปว่าแผนควบคุมก็ดับเบิลคลิกเข้าไป แล้วมาดูว่าโปรแกรม and Factor หรือโปรแกรมและคุณสมบัติมันมี SafeNet 2ตัวหรือยัง ใช่ไหมมี SafeNet 2ตัวแล้วก็คราวนี้นะคะการจะทดสอบก็คือเสียบโทเค็น1ตัวนะคะ ใช่น้องคนนี้ไหม เสียบ เวลาจะทดสอบนะคะเสียบตัวไหนก็ได้เพราะส่วนใหญ่จะชอบถามพี่บอกว่าเสียบตัวไหนคะนะ ก็คือเสียบตัวไหนก็ได้นะคะ สงสัยน้องไม่ได้อ่าน บอกก่อน เวลาพี่ทำโปรแกรมให้นะคะ อยากให้พวกเราอยู่หน้าจอด้วยนะคะจะได้เวลาพี่ถามอะไรจะได้ตอบได้เนาะ เพราะบางทีทิ้งพี่เลยพอให้พี่ทำรีโมทให้แล้วก็หายไปไหนก็ไม่รู้เข้าห้องน้ำห้องท่ากันไปเราก็เลยไม่ได้ดูว่าเวลาพี่ทำให้ว่าพี่ทำยังไงเราจะได้ทำเนาะ เดี๋ยวนะ อันนี้น้องบอกมาแล้วว่าเสียบแล้ววิธีการเช็คเห็นไหมคะจากถุงเงินตัวนี้ก็จะเป็นถุงเงินสีแดงก็คลิกตัวนี้ตัวสามเหลี่ยมนี้เห็นไหมคะ จากนั้นดับเบิลคลิกที่ถุงเงิน พอดับเบิลคลิกที่ถุงเงินมันก็จะบอกว่า token key เห็นไหมคะสังเกตนะมันจะมี12ตัวต่างกันก็คือถ้า ตัว10เนี่ยคือตัวขอเบิกถ้าตัว01คือตัวอนุมัตินะคะตัวเลข10ตัวหน้าเหมือนกันนะคะ เวลาคุณจะทดสอบก็คือใช้เลข10ตัวหน้าในการทดสอบ นะคะจากนั้นนะคะ เราทำการทดสอบระบบ ของตัวโคมก่อน คลิกที่โคมนะคะ มาที่ปุ่ม3ปุ่มตัวนี้ เลือกที่การตั้งค่า
โอ้ยหนาว
การเอาใหม่พี่ปิดตัวนี้แสดงว่ามีเบราว์เซอร์ค้างอยู่
มากินบ้างสิ
นะคะ
ขอยืมบันทึกหน่อยค่ะ
ออกนะคะจากนั้นให้มาที่โคมก่อนนะ แล้วไปที่โคมก่อน
ขอยืมบันทึกหน่อยค่ะ
แล้วมาที่ไอ้ปุ่ม 3ปุ่มตัวนี้นะคะ
ทำไมแล้วครั้งที่แล้วไม่มีถึงสำนักถึงเบิกได้อะพี่
แล้วก็มาที่การตั้งค่านะคะ การตั้งค่าเสร็จปุ๊บมาที่
ไม่รู้ได้ยังไงวันเนี้ย
มาอะไรก็มาก็มาถามคราวที่แล้วไม่เห็นมาถาม
เบราว์เซอร์เริ่มต้นนะคะ เดี๋ยวนะ ไม่ใช่ตัวนี้ มาที่ส่วนขยาย
งงเลยอะคนทำ
งง
เอา
เอาคราว
กับเขาเหมือนกัน
มาที
ที่แล้ว
่
คราวที่แล้วก็ทำให้
แกล้งแค่กองคลัง
เครื่องมือ
นะถ้ากองคลังเบิกได้แต่เรา
แล้วก็มาที่ส่วนขยาย
คราวที่แล้วเบิกให้มาเรื่องนี้ต้องแจ้งสำนักเลยไง
เห็นไหมคะ ตัวนี้แสดงว่ามันไปแล้วใช่ไหม
ตอนนั้นคืองงกูเลยงง
กรณีที่ใครยังไม่เปิดใช้นะคะคลิกคำว่ารายละเอียดนะคะ
กำลังคีย์ข้อมูล ITA อยู่ก็อ๋อเหรอเอออ่ะค่ะ
คลิกที่รายละเอียดเสร็จปุ๊บมันจะมีปุ่มตัวนี้
เดี๋ยว น้องแก้ให้
เห็นไหมคะ คลิกที่ตัวนี้ขึ้นไป
งงเลยสอนมาถึงอะไรไม่รู้
แล้วมันจะขึ้นตัวนี้ว่า
มาลมไหนลมไหน
เปิดใช้
มาลมไหน
นะคะเปิดใช้งานหรืออะไรเงี้ย เราก็คลิกตัวนี้ นี่คือการแก้ปัญหาปลั๊กอินใช้งานไม่ได้นะคะ อันนี้ในกรณีที่ใช้งานได้แล้วนะคะ
ไม่รู้
ตัวนี้เห็นไหม นี่คือส่วนขยายมันขึ้นแล้ว เห็นไหม ส่วนขยายมันจัดการเรียบร้อยนะคะ เราก็มาทำการ test ระบบ ที่พี่ ให้เราโหลดคู่มือเพราะอะไร เราจะมีคู่มือ test ระบบ เห็นไหม ซึ่งน้องเขาน่าจะ test แล้วล่ะ ตัวนี้น่า test ผ่านแหละ เห็นไหม เริ่มทดสอบ
เห็นไหมพี่นกเขาก็นั่งได้
เวลามันขึ้นมาแบบนี้ก็ใส่รหัสธรรมดานะคะ
มันงี่เง่าเด้อไอเนี้ย
ก็ใส่รหัส
อะไรที่ถือเข้าใหม่มาให้พี่ทำไม
ใส่ รหัส
ไม่ใช่เวียนแต่ใส่แฟ้มมันไป
เห
เยอะ
มือนเขาทะเลาะกันเนาะ เหมือนสำนักเขาทะเลาะกันหรือเปล่า
เขาไม่คุยกัน
เขาไม่คุยกัน แล้วก็เลยกลายเป็นว่ามาแพ้ที่กองคลังเราเนี่ย
เออ แสดงว่าเขามาวีที่นี่ก่อนอะไรเงี้ยนะ
ก็วินกันทั้งคู่อ่ะ จริงเขาต้องคุยกันเขาอยู่ในห้องเดียวกันน่ะ
ทำโบนัสยังทำได้
เราไม่ได้ทำทั้งคู่แหละ แต่ว่าตอนที่ทำโบนัส เพราะว่าพี่นกอะบอกอะไอ้นี้ เพราะเรา พูดง่ายๆว่าเราไม่ให้มันผ่านจบไปอะ แต่ถามว่าถ้ากระบวนการมันไม่ใช่หน้าที่กองคลัง อ่ะ อันนี้ผ่าน1อันนะคะ แล้วก็มา test ต้อง test ระบบ2อัน ก็คือ test ระบบสีฟ้าอีกตัวนึง ก็ใช้10ตัวเหมือนเดิม
ทำดีๆเดี๋ยว
ต่อไปนี้ให้เราตีคืนหมดเลย จะได้หมดปัญหาเราได้ที พอเรามาปุ๊บ ถ้าไม่ใช่บอกว่าให้ทำมาพร้อมฎีกาเลย เดี๋ยวหนูประชุมหัวหน้าส่วนราชการเดี๋ยวจะบอกว่าต่อไปทำมาพร้อมฎีกาเลย ถ้าอย่างนี้ก็กลายเป็นว่ามารอที่เรา
ใช่
ไม่ต้องมาเวียนเราหรอก เอามาพร้อมเลย จากนั้นนะคะ เวลาเราจะเบิกก็ไปที่ตัว E เหมือนเดิม มาที่ตัว E เหมือนเดิม
คนปฏิบัติก็ทำตัวไม่ถูก
น้องเขาทำอะไรมาตัว E เอาใหม่ ไม่รู้ว่าเครื่องเขาเป็นอะไร มันไม่ยอมที่ทักบาร์ อ่ะก็ตัวนี้ใส่รหัส สวัสดีค่ะ
ขอโทษครับพี่เก๋ครับผมกบครับ
จ้าว่าไงเอ๋ยว่าไงลูก
พี่เก๋ครับได้มีคนเขาอยากได้รู้ไอ้เงินเข้าอะไรครับ
เงินเข้าของใครเอ๋ย ของใครอะลูก
เงินประกันนะครับที่เข้ามานะครับ
ของใครอะจ๊ะ
ของกิติพันธ์ครับผม
ว่าไงลูก
มันเข้าไปบัญชีเลขที่21อ่ะ
กิติพันธ์
ตัวท้ายนะตัวท้าย
กิติพันธ์คืออะไรคือยังไงบัญชีเข้าไม่ถูกเหรอหรือว่าไงงง พี่ไม่เข้าใจคำถาม
มันไม่ได้เข้าบัญชีผมอ่ะ
แล้วมันเข้าบัญชีใคร
ผมไม่รู้เหมือนกัน
หืม
เข้าบัญชีที่21นี่คือบัญชีของเขา
แล้ว เดี๋ยวนะพี่ถามก่อนว่าตลอดเวลาเงินไม่เคยเข้าบัญชีหนูเลยเหรอหรือว่ายังไง
มันไม่ได้ เดี๋ยวมันไม่ได้เข้าครับ
ขึ้นมาหาพี่ดีกว่า
ได้ครับผม
เออเออจ้ะ
ครับผม
ครับ
ครับขอบคุณครับ
น่าจะเมากันหรือเปล่า
มันไม่ได้ทำงานใช่เหรอเดือนมกรา มันไม่ได้ต่อสัญญานี่กี่พัน มกราใช่ไหม
เออทำงานเหรอ
อ่ะนี่ค่ะก็คือ ยืนยันว่ามันเข้า วันนี้วันอะไรวะ <laughs> วันนี้วันโลกาวินาศของฉันหรือไงเนี่ยอะไรกันงงเหมือนมาเมากันแล้วก็โทรมาถามกันไงไม่รู้ถามแบบเมาเมาอ่ะ
กิติพันธ์ ทำไมเงิน
คือทุกครั้ง
เหมือนจะถามอะไรก็
มกราทำงาน
ยังเรียบเรียงคำถาม
ยังเรียบเรียงคำถามไม่ได้
มกราก็ทำงานไม่ใช่เหรอ
ไม่ก็คือพี่ก็ใช้บัญชีเดิมทั้งนั้นอ่ะ
เดี๋ยวมันจะมีอยู่สองคนที่ไม่ได้ทำ
พี่การ มกราเป็นสัญญาใหม่
มกรานี่เขาไม่ให้
โอเคนะคะ ก็คือเข้าได้แล้วนะคะเข้าใจกันใหม่เนาะวันนี้งงๆเหมือนกันถอนไปก็งงไป